สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับคุณอาในวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 วันนี้เราก็ยังอยู่ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางเคมีค่ะ เดี๋ยวเรามาเฉลยแบบฝึกหัดที่คุณอาให้นักเรียนทำในชั่วโมงที่แล้วกันนะคะ ข้อที่1นะคะเขาถามว่าการเปลี่ยนแปลงทางเคมีคืออะไร การเปลี่ยนแปลงทางเคมีนะคะก็คือการเปลี่ยนแปลงของสารชนิดเดียวหรือตั้งแต่2ชนิดขึ้นไปมาทำปฏิกิริยากันแล้วเกิดสารใหม่ขึ้น ซึ่งมีคุณสมบัติแตกต่างไปจากสารเดิมและไม่สามารถกลับมาเป็นสารเดิมได้ หรือกลับมาเป็นสารเดิมได้ยากค่ะ ข้อที่2การเปลี่ยนแปลงทางเคมีแตกต่างจากการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพอย่างไร การเปลี่ยนแปลงทางเคมีนะคะจะได้สารใหม่ซึ่งมีสมบัติแตกต่างจากสารเดิม ส่วนการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพเนี่ยสารที่ได้ยังคงเป็นสารเดิมค่ะ ข้อที่3นะคะเมื่อสารมีการเปลี่ยนแปลงทางเคมีสังเกตได้จากอะไรบ้าง เราก็สามารถสังเกตได้จากการเกิดตะกอนของสารนะคะ การเกิดฟองแก๊ส สีที่เปลี่ยนไป มันมีการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิ และก็มีแสงหรือเสียงเกิดขึ้นค่ะ สังเกตได้จากสิ่งต่างๆเหล่านี้ สำหรับในชั่วโมงนี้นะคะ คุณอาก็มีแบบฝึกหัดมาให้นักเรียนทำอีก2ข้อค่ะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดจากหนังสือเรียนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีหน้า 70 ข้อที่ 4 และก็ข้อที่ 5 ทำลงไปในสมุดวิชาวิทยาศาสตร์ของนักเรียนได้เลยค่ะ ข้อที่ 4 ระบุพร้อมทั้งให้เหตุผลว่าสถานการณ์ต่อไปนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพหรือการเปลี่ยนแปลงทางเคมี ซึ่งเขามีสถานการณ์มาให้นักเรียน 5 สถานการณ์นะคะ ก็จะมีฝนตก เผากระดาษ หยดน้ำเกาะข้างแก้วน้ำแข็ง ตะปูเกิดสนิม น้ำกลายเป็นไอนะคะ ระบุมาว่าสถานการณ์ทั้ง 5 สถานการณ์นี้เป็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพหรือเป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมีค่ะ ข้อที่ 5 การเปลี่ยนแปลงทางเคมีมีความสัมพันธ์กับการเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับไม่ได้หรือไม่อย่างไร ตอบคำถาม 2 ข้อนี้นะคะ ถ้านักเรียนตอบไม่ได้ก็ให้นักเรียนย้อนกลับไปดูคลิปที่เราได้เรียนกันในชั่วโมงที่แล้วนะคะ แล้วเอามาตอบคำถามลงไปในสมุดให้เรียบร้อย สำหรับวันนี้ก็ฝากงานเอาไว้ 2 ข้อนี้ค่ะ เจอกันใหม่ในชั่วโมงต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ